สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องพองทิพย์แล้วก็พี่จันหอมอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพองทิพย์ก็จะมากินมะม่วงกับอะไรอะองุ่นเหรอ
องุ่นนี่นะคะ
ใช่นี่นะคะ แล้วก็
ก็มีข้าว ข้าวงา
ข้าวงาช้างที่นี่เขาเออถ้าตรุษจีนนี่เขาจะทำแบบนี้กันนะคะ
ช้าง ก็จะมี
ที่เชียงตุงเขาจะเรียกว่าเขาหูจ้างนะคะ ก็จะมีสามอย่างนะคะ วันนี้น้องพองทิพย์ก็จะมาทำคลิปสั้นเองนะคะ ไม่ได้ทำแบบคลิปจริงๆจังๆนะคะ แล้วก็เราจะมาชิมดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะค่ะลองชิม
จะมากินมะม่วงนะคะ นี่
เปรี้ยวโอเคอร่อยนะคะ
รสชาติมันมีอะไรบ้าง
ก็จะมีแบบหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวนะคะ perfect
<laughs> ใช่ แล้วก็มะม่วงนี่ก็พริกมันจะเป็นเผ็ดไปนิดนึงแต่ก็อร่อยนะคะ เพราะว่าน้องของทิพย์ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ก็จะอร่อย
นี่คือข้าวงาช้างนะคะ
ชิมดูนะคะ ที่จริงมันแบบแผ่นมันจะใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มัน
เดะ <laughs> ซื้อมาเมื่อกี้เออแบบ
<laughs> คือ ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มันก็กระกระทบกระเทือนก็เละนะคะ อร่อยดี
ข้าว อร่อยมาก
ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้องพองทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ